คือ map obby map นี้มันเป็น map ที่ปวดหัวมากนะท่านผู้ชมนะปวดหัวจริงๆท่านผู้ชมรอดูคลิปได้เลยอันนี้เป็น EP 2นะท่านผู้ชมต่อจากด่าน62หรือ61วะ EP ที่แล้วโอเคนะก่อนจะไปดูความปวดหัวขอคนละ1ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมสำหรับ map กระโดดของเราปวดหัว Block Buck Bro เว็บซูม ID ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่1 บาท มีโอกาสได้เผา V4 ด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมีสุ่ม ID ไก่ตัน map King Legacy ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท คุ้มจัด ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมต่อจาก part ที่แล้ว อันนี้เริ่มจากด่านที่ 61 โอ้โห ไม่รู้จะเป็นยังไง obby ที่ไม่มีทางเป็นไปได้ผมว่ามันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนกันที่ผมจะผ่านรอบเนี้ย ให้ดูดีบันไดมันนะ อุ้ยขึ้นได้เฉยเอาดิ โอ้โห ด่านด้านหน้า โอ้ โอ้ มันเหลือไว้แค่นี้เหรอ โอ้โห ทุกอย่างเริ่มเล็กลงแล้วนะท่านผู้ชม เพิ่งได้ด่านเดียว เริ่มยากแล้วนะ เริ่มยากแล้ว โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เอ้า เอาใหม่ โอเค ไม่รู้ว่าจะได้กี่ด่านนะท่านผู้ชมวันนี้ เอ้า ไม่มี เอ้า มันไม่มีที่เหยียบเลยเหรอเมื่อกี้ แนวไหนวะ ผมต้องไปทางนี้ดิ อู้ นี่ไง ได้แล้ว ต่อมาก็ขึ้นนี้ ขึ้นนี้ อุ้ย โอ้โห อันนี้อันส้มน่าจะห้ามเหยียบ หรือเปล่า น่าจะใช่ โอ้โห เพิ่งผ่านไม่กี่ด่าน อู้ ยากจังวะ นี่ไง ต้องดูด้วยนะว่าด้านหน้ามัน เอ้า โอ้โห ผ่านไงวะ เรียบร้อย ผ่านไงเนี่ยเหยียบเนี่ย แล้วก็โดดขึ้นเนี่ยผ่านได้แหละ โอ้โหอันนี้ อู้ โอ้ ต้องรอมันเปิดมาแล้วก็กระโดดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาใหม่ 1 2เดี๋ยวปั๊บ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอเค อันนี้ล่ะ โอเค โอเค อันต่อมา เวรกรรมไปไงวะเนี่ย อู้ มุมกล้องอาจจะแปลกๆนะท่านผู้ชม ผมเล่น shift lock โอเคน่าจะได้ เท่าไหร่ละ ผ่านมาไม่กี่สิบด่านเองอุ้ยรอดเฉย อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นไง โอ้โหด้านหน้า โอ้ยากจัดโอ้โหมันขึ้นไงวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้เฉยในแมปนี้มีคนโอ้โห คนเล่นไปถึง70ด่านโอ้ไม่ใช่140กว่า70นี่ผมไม่ใช่คนอื่น <laughs> เอ้าไม่ถึงเหรอ ต้องโดดแบบนี้เหรอ ต้องโดดหันข้างเอาเว้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ให้เลือกทางไปใช่ไหมผมเอาทางนี้แล้วกันง่ายๆใช่ปะ ไม่รู้ว่าง่ายจริงหรือเปล่า ต้องหันดูด้วยนะว่ามันยังไง เฮ้ย72สยองขวัญ โอ้โห ผมนับถือคนเล่นได้ด่าน100 กว่า อู้ ขึ้นมาได้ไง ไปไหนต่อเนี่ย มันจะโดดถึงปะเนี่ย ได้ถึงเฉย เป็นไงเนี่ย เฮ้ยผมรอดมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยผมรอดได้ไงเนี่ย ด้านหน้า เฮ้ยผมรอดได้ไงเนี่ย หัวนี้ ด้านถอยวะ อู้มันจะสไลด์กลับมาทำไมไป โอ้ยมันมีบันไดเว้ยต้องหาจังหวะลงไปบันไดให้ได้ ไม่ต้องลงก็ได้โอเค โหอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องมาไงเนี่ย โอ้โหเรา ลงไปอุ้ย เดินเฉยโดด เดินเฉยโดดโอ้โหดันนะฮะ เวรกรรม ด่านเล็กลงเรื่อย เอ้ยรอดเฉย โอ้ยหล่น จะผ่านแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อันสุดท้าย แล้ว โอเคผ่าน โอ้โห โอ้ ฮะ มันขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อมันขึ้นได้นี่ไงมันเอียงอยู่อันนี้อ๋อโอเค โอ้โห ยากเกิน อุ้ยกำแพงมันหนาขึ้นกว่าเดิมเว้ย ไปไหนต่อเวรกรรม checkpoint แล้วก็มานี่ <laughs> โอ้โห โอ้ ไปไหนต่อ ขึ้นมานี่แล้วก็ไปนี่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมผ่านไปได้ไง อันนี้ทางเสียงดวงอันนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มานี่ เอ้าผมโดดรีบไปทำไม ต่อมา อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้โห สไลด์ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ ทำไมมันง่ายอย่างอันเนี้ย ง่ายเลยผมคิดไปเองเนี่ย <laughs> น่าจะยากอยู่นะ ผ่านมาได้ไงก่อนเนี่ย ไป เอ้ยผมจะไปด่านสีม่วงแล้ว อันนี้อ้อม ชิวชิวโอ้โห ใครที่ชื่นชอบ obby จะเลิกชอบ obby เลย ดูแต่ละด่าน แต่มันก็ท้าทาย ถ้าล่วงไปนี่น่าจะ <laughs> ผมผ่านมาไกลแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะขึ้นได้หรือเปล่า มันเอียงเว้ย แนวไหนเนี่ย อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว นี่ อ๋อมันจะเป็นขั้นเป็นขั้นเอาแล้วไปไงอ่ะ ลงนี้ปะอุ้ยมันจะผลักเรามานี่เอ้ยเคเรามาด่านต่อไปแล้ว <laughs> อุ้ยต่อเลย ไม่ให้พูดพร่ำทำเพลง นี่กระโดดแบบนี้81แล้วเว้ย82โอ้ เป็นไงวะนั่น อู้ โอ้โห โอ้โห เป็นไงวะเนี่ย โอ้โหขึ้นมาได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้โห ยิ่งด่านไกลยิ่งอะไรก็มันเล็กลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นล็อกไป โอเค ผ่านแล้ว83ด่านโอ้ไม่ อันนี้บันได ปีนแล้วโอ้ เอ้ามันไม่ปีนอ่ะ เอ้าทำไมด่านนี้มันง่ายจังวะ FC เลย อุ้ยอ้าว พูดง่ายปั๊บเรียบร้อยลวงเลย ลวงเลยดิพวกแก อันเนี้ย มันจะรอดจากด่านสีม่วงน่าจะไกลอยู่นะ ด่านเล็กลงเรื่อยๆเว้ย อู้ โอ้โอ้ my god โอ้โห เฮ้ย โอ้ยไม่ผ่านนะผู้ชมผมเล่นนานมากด่าน85 <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับ map นี้ถือว่าเป็น map obby ที่ปวดหัว map หนึ่งเลยนะจะมีต่อ EP 3ป่าวะด่าน85ยังไม่ผ่านเลย <laughs> ไปแล้วไม่ไหวแล้วปวดนิ้วเลยกัน